ชุมนุมสันทนาการของเรานะครับ
ค่ะคุณพี่
กับบทเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
จ้า
เพลง โอ้โห โอ้โหอะไร
โอ้บางไม่ใช่
บางขันไหม
ไม่ใช่อันในเมืองนิดนึง
โอ้โห
บาง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มันไกลไป
เลยอีกนิดนึง
โอ้โห
บางเขนไหมบางเขน เกษตรบางเขน
ตรงนั้นก็ได้แล้วไม่ไปแล้ว
นางรำพร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเพลงลูกทุ่งโอ้โหบางกอก กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
ต้องบอกว่าไปสยามไง
บางกอกแบงคอก
แบงคอก
แบงคอกก็บางกอก กรุงเทพ
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มากรุงเทพไม่เคยมากรุงเทพ มาจากบ้านนอก
โอ้ตายแล้วกรุงเทพก็เป็นยังไงล่ะ
ยังไง
เฮ้ย
เย้เย้ เย้เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วบอกแล้วว่าไง
สุดยอด
ยอดเย้
กรุงเทพเลยตกใจเลยตกใจ
โอ้โห
ปัดโถ โอ้โห
นี่บางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
เฮ้เฮ้เฮ้
คนในหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
เดินไปเดินมาเย้ ป้าอ่อนแกบอก ถ้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา
ต้องดูสังเกตโอเค
แต่อากปิเรื่องคนบางกอกก็จะทำหัวใจนะ โอ้ย
อะไรล่ะ
โกหกนี่
ก็มองซ้ายขวา ไม่เจอเลย
และออนอีออนโก
โกหก
แล้ว
โกหก อ่ะชะ โอ้โห
นี่หรือบางกอก
นี่คือบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
เฮ้เฮ้เฮ้
คน
ชะ
จนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
บางกอกวุ่นวายมากวุ่นวาย
ถูกต้อง
วุ่นวายวุ่นวายผู้ชายอย่า
พวกนี้ออกไปแล้วสงบเลยค่ะ พวกนี้ออกไปวุ่นวาย
ผู้ชายนั้น
สลับสับเปลี่ยน
โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
ชะเย้
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควาย
โอ้วัวบ้าน ผู้คน เดินจนหัวไหล
ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
ชา
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชาย
เฮ้เฮ้ชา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 เฮ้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 ชา
คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นก็เป็นบ้านชายเป็นฟ้า โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับภายนอกหลายศอกหลาย
สเต็ปเป๊ะมากสเต็ปเป๊ะมาก
จริงๆค่ะ
กว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
เฮ้เฮ้เฮ้ ชา
ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน
เฮ้เฮ้เฮ้ ชา
โอ้ยน้อง
เหมืองบางกอก
อยู่ก็ได้ดอก กลับบ้านนอกเขาดีกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 ชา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  อยู่ไม่ได้แล้วบางกอก
ได้แล้ววุ่นวายมากนะคะ
วุ่นวาย
หาพวงมาลัยคล้องเลยนะคะ
ได้เลย
ชอบใครรัก
ป้าออนก็โก เฮ้ ชึบชึบชึบ เด้งหน่อยเด้งหน่อยเอ้าเฮ้เฮ้เฮ้ชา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 แอะเฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ชา โอ้โห เจอคนบางกอกอยากเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
อ้าวแล้วไหนบอกจะกลับบ้าน